แม่
อ่ะก็สวัสดีพี่ๆทุกท่านก็
แนว
เอ่อมาดูมาดูแผนทองคำกันนิดนึงเมื่อวานเมื่อวานคือเข้าเมื่อวานนี่แบบเข้าเข้าวิน ก็ถึงเป้าเลยนะก็หนึ่งหนึ่งเจ็ดสองหนึ่งแล้วก็ผมก็ไม่ได้ผมก็ไม่ได้เฝ้าถึง จนถึงหนึ่งเจ็ดสองหนึ่งนะผมมาตั้งตั้ง
ได้
pending ตั้ง pending order ไว้ตรงหนึ่งเจ็ดสองสองแล้วก็ตื่นเช้ามาเฮ้ยมันเกี่ยวเว้ย
ได้
<laughs> ผมอากาศถือยาวนะผมอากาศถือยาวใจใจจริงใจจริงผมอากาศถือยาวผมว่าให้แม่งไม้นี้เนี่ยน่าน่าสนใจที่มันจะเป็นการจบรอบของชุดชุดการลงของขาที่หนึ่งเพื่อ rebound ขาที่สอง อ่าซึ่งขาที่สองอ่ะยังไงถ้าถ้ามันจะเล่นจริงๆอ่ะผมว่าห้าสิบหกสิบเหรียญน่าจะมี
อืม
เออแต่พอไป
ตอนตอนนี้ยังอยู่หรือเปล่าเนี่ย
โอ้ยพี่ ผมเปิด เอช วัน อ่ะอันนี้นี่อย่างนี้นะนี่นี่แบบนี้อ่ะเดี๋ยวลบออกไปก่อนนี่เส้น เนี่ยเปิด เอช วัน พี่เห็น เอช วัน ไม่ผ่าน High พี่ก็ต้องหนีแล้ว นี่
ใช่อาจารย์ต้องหนีนะครับ
เนี่ย เนี่ย เอช วัน เอช วัน overbought ไม่ผ่าน High ยังไงก็ต้องหนีพี่เพราะมียังมีโอกาสที่มันจะตบหลุด new low คืนนี้ อ่าแล้วก็มันจะกลายเป็นจะกลายเป็นอะไรถ้าถ้าตบหลุดตรงนี้ปุ๊บตรงนี้จะกลายเป็นหัวขาลงอีกชุดหนึ่ง
อ่า
ซึ่งโอ้โหมันจะกลายจะกลายเป็นอะไรไอไอชุดไอชุดที่มันเล่นหนึ่งเจ็ดสองหนึ่งนี่คือนี่คือรู้สึกจะเล่นจะเล่นสองหกจุดแปดของหัวขาหัวขาลงชุดบนสุดถูกไหม อ่าอ่าเดี๋ยว
อืม
ครับ
ขอวัดดูอย่างนี้
นั่นแหละที่ที่บอกถือยาวเลยแปลกใจ
ได้
เอ่อนี่อย่างนี้ อ่านี่แนวแนวอะไรเนี่ยสามร้อย นี่ตรงนี้
อืม
เนี่ยประมาณนี้ แนวแนวชุดขู่ซึ่งถ้ามันตบหลุดชุดขู่จริงๆนี่นี่คือตรงนี้เลยนะ ไอหนึ่งหนึ่งเจ็ดศูนย์เจ็ดที่ที่เราคุยกันเมื่อวานอะ
อืม
นั่น <laughs> ลงไปถึงตรงนั้นเลยนะแล้วหนึ่งเจ็ดศูนย์เจ็ดนี่คือโอ้โห
อืม
คือคือในในภาพในภาพในภาพของ time frame หนึ่งชั่วโมงตอนเนี้ยเฮ้ยทรงมันขาขึ้นคือยังไม่ได้เปรียบเลยนะ เนี่ย
อืม
มันไม่มีหัวขาขึ้นเลยนะอาจารย์
ใช่เนี่ยเนี่ยคือถ้ามองมองมองจากทรงตรงเนี้ยคือตรงเนี้ยมันเป็น false break ไอชุดเนี้ยมันเป็น
ครับ
false break เห็นไหม เนี่ยพอเป็น false break เมื่อวานอะที่ที่ พี่พี่เอื้อมพี่แมวได้ของตรงหนึ่งเจ็ดสี่สี่อะ ผมอะผมอะไม่ได้ของนะตอนจนมาถึงหนึ่งเจ็ดหนึ่งเจ็ดสี่สองก็ไม่ได้ของนะเนี่ยผมมาเล่นเอาตอนที่มันหลุดโลตรงนี้แล้วเนี่ย
อืม
เออเลยเลยกล้าเลยกล้าเล่นเพราะว่าเอาทรงเนี้ยแสดงว่าเสียทรงเสียทรงขาขึ้นแล้วหัวขาขึ้นจบไม่มี
อืม อืม
follow ลงไปเลย
อืม
เออ follow ลงไปเลย
อืม
อาจารย์ครับ
อือฮึ
ไอ้ตรงหนึ่งเจ็ดศูนย์เจ็ดหนึ่งเจ็ดศูนย์แปดตรงนั้นน่ะมันเป็นแนว cluster แบบแนบกันมากเลยนะอาจารย์ของหลายหัวขาลงเลยนะครับ
เออผมก็เลยมองว่าเฮ้ยแม่งตรงนี้นะโอ้โหแบบ น่าจะ เล่นเล่นเล่นแรงอ่ะน่าจะเล่นแรงจนถึงตรงนี้
มามา
แล้วก็
มามา
เออ คือคือถ้าอ่ะ
เมื่อวานผมวัดยังไงไม่รู้ผมวัดสุดซอยได้หนึ่งเจ็ดศูนย์หนึ่ง
อ๋อหนึ่งเจ็ดศูนย์หนึ่งอ่ะพี่
เหรอ ที่วัดได้หนึ่งเจ็ดหนึ่งศูนย์ว่ะอาจารย์
อ่า
อ่านี่นี่
<laughs> วัดยังไงคนละอย่าง
นี่นี่เอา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 แบบเอาแบบเป๊ะๆนะเอาแบบเอาแบบเป๊ะๆเลยเนี่ย
เอออาจารย์
อ่าก็คือก็คือตรงนี้หัวหัวก้อนนี้ นี่ก้อนนี้ อ่ะเนี่ยเออเอาแบบเป๊ะๆเลยเนี่ยประมาณนี้ หนึ่งเจ็ดหนึ่งแปดอ่ะหนึ่งเจ็ดศูนย์หกโดยประมาณ อ่าเนี่ยเป๊ะๆคือเมื่อไหร่
ศูนย์หก
คือเมื่อไหร่เมื่อไหร่ก็ตามที่ราคามันเล่นเล่น ทะลุล้อสองหกเอ็ดจุดแปดตรงเนี้ยเห็นไหม
อืม
respect ไหม respect โคตรโคตร
อืม
ฟืดวันนี้มาปึ้งชนแนวต้านเนี่ย ยังไงผมว่าวันนี้คืนนี้
นิวโลว่ะ
new low ว่ะ
อืม
<laughs> new low ว่ะเลย new low ว่ะเลยแหละ
นิวโลว่ะ
<laughs> แล้วก็
เบิกว่ะ <chuckles>
ให้ให้มองให้มองให้มองเป็นเป็นเป็นชุดชุดของมันก่อนพี่ มองเป็นชุดตรงนี้ก่อนฟืดอ่ะมองตรงโซนสุญญากาศนี่ก่อนเฮ้ยโซนสุญญากาศนี่มันมีอะไรที่มันแบบพอพอที่จะเป็นเป็นแนวแนวรับที่มันพอจะมีนัยยะอะไรไหมอ่ะลองดู
อืม หนึ่งแปดนะ
อ่าอันนี้อันนี้เปิด time frame หนึ่งชั่วโมงนะ time frame หนึ่งชั่วโมงฟืดอันนี้หัวขาลงชุดที่หนึ่งฟืด
อืม
ฟืดฟืดฟืด หัวขาลงชุดที่สองฟืดฟืด ฟืดอันนี้นี่ อันนี้หัวขาลงชุดที่สาม
อืม
อ่ะโอเคสามหัว ไปดูกัน
จ้ะ
เรียนออนไลน์
ตรงนี้
อืม
อ่าเห็นไหมสองหกจุดแปดอยู่ตรงไหนพี่ นั่นแหละเออนั่นแหละ
อืม
อ่ะ
หนึ่งเจ็ดศูนย์เจ็ด
อ่ะอีกหัวหนึ่งตรงนี้
หนึ่งหก หนึ่งหก
อ่ะ ข้างล่างไกลสุดก็คือหลุดโลเลยนะ สุดทางสุดทางข้างล่างไกลสุดคือตรงนี้เลยนะหนึ่งหกเจ็ดหนึ่งหกเจ็ดห้าตีว่าหนึ่งหนึ่งหกเจ็ดห้าตรงเนี้ย โอ้โหอีก
อืม
อีกอีกอีก
อืม
อีกประมาณสามสิบเท่าไหร่ห้าสิบเหรียญอะ
อืม
โอ้โหโคตรลึกเลยนะอีกประมาณห้าสิบเหรียญ
เอ้ย วันวันนี้มีข่าวเปล่าจ๊ะ
มีมีฮะ
อ๋องั้นก็
น่าจะมีน่าจะมีเมื่อเมื่อคืนมันมีสต็อกน้ำมันถูกไหม เมื่อคืนมันมีเรื่องสต็อกน้ำมันแล้วก็คืนวันนี้ช่วงบ่ายมันจะมีของ เอ่อ ประชุม อี ซี บี ใช่ไหม คุ้นคุ้นเห็นแวบๆ
วันนี้มี จี ดี พี ด้วยนะอาจารย์ ทุ่มครึ่งครับ
อ่า จี ดี พี นี่เป็นตัวบ่งบอกถึงถึงสภาวะ อ่าภาพรวมของเศรษฐกิจเขานะว่า ว่า จี ดี พี เพิ่มลดไม่ไม่รู้ว่าเป็น year เป็น Q on Q หรือเปล่า หรือหรืออาจจะเป็น M M to M
ไม่รู้
เอออันนี้เดี๋ยวต้องเดี๋ยวต้องไปดูเดี๋ยวต้องไปดูเดี๋ยวต้องไปดูอีกทีหนึ่งพี่แต่คือในในมุมมองณตอนนี้นะผมว่าเฮ้ยโอกาสโอกาสแบบว่า แม่งผมมองผมเอาเอาผมมองตรงนี้ก่อนเนี่ยผมมองตรงนี้ก่อนเนี่ย
หนึ่งเจ็ดหนึ่งแปดนะ
ประมาณหนึ่งเจ็ดหนึ่งแปด หนึ่งเจ็ดหนึ่งแปดชุดเนี้ยเฮ้ย แม่งมี
สุญญากาศนะ
เออมีโอกาสมีโอกาสเห็น ซึ่งถ้ามันลงมาปั้งแตะแล้วก็ดีดโอเค สวย แต่คือในในในทรงเนี้ย pattern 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 ของมันคือยังไม่สวย pattern ของมันยังไม่สวยแต่ถ้ามันมาอย่างนี้ปั้งปั้งปั้งแค่นี้
อืม
แล้วก็ดีดเบรกตรงนี้อ่ะโอเคตาม
อืม
ตามเพราะอะไร เดี๋ยวมันจะไปทำทรงอย่างนี้
W
อ่า แล้วก็ลงต่อไอการลงต่อชุดเนี้ยไม่ควรมี new low จะต้องเป็นโซนของ public participation อย่างนี้ปึ๊ดปึ๊ดฟืดแล้วก็ดีดปั้งไม่ผ่าน high ตรงนี้นะ ย่อ
อืม
ย่อปั้งตรงนี้ แตะโซนนี้ปั้งแล้วก็ดีดอ่าเนี่ยมันจะเล่นทรงนี้
อืม ไม่ทำโลใหม่
ใช่ไม่ทำ low ใหม่เล่นเล่นท่านี้
เป็น M
ใช่แล้วก็เพอ
W แล้วก็ M
แล้วก็เผลอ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 ไอ้ตรงไอ้ตรงที่มันแตะตรงเนี้ยไม่ oversold นะ ไม่ oversold
อืม
เออ
จิ้ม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 
จิ้ม อ่าประมาณจิ้มปุ๊บแล้วก็ดีดไปต่อเลยทำทำเป็น cycle ใหม่ของทำเป็น cycle ใหม่ของชุดนี้
งั้น โอ บี แรกก็ไม่ก็จิ้มเหมือนกันดิ
อืมมีก็คือลองลองดูลองดู oversold ชุดนี้แล้วกันพี่ตอนเนี้ย oversold แล้ว
อืม
oversold ชุดเนี้ยผมมองว่ามันมันจะมันจะจิ้มเว้ย มันจะแค่จิ้ม มันจะแค่จิ้มอย่างนี้ แตะแตะอย่างนี้ คือ อ่าแล้วก็ไอ้ตรงเนี้ยควรที่จะมี
อ๋อ
new low อย่างนี้
อืม
แตะแถวๆสักหนึ่งเจ็ดหนึ่งเจ็ดหนึ่งหนึ่งเจ็ดหนึ่งแปดอ่ะ exactly ประมาณหนึ่งเจ็ดหนึ่งแปด
อืม
ถ้าหลุดหนึ่งเจ็ดหนึ่งแปด แล้วก็ไอ้ชุดเนี้ยยังยังพร้อมที่จะไปต่อนะ แบบไม่จิ้มนะ
อืม
ให้รู้ให้รู้ไว้เลยว่าเจอกันแน่หนึ่งเจ็ดศูนย์หก
อืม ถ้ามันไม่จิ้มอ่ะนะ
ถ้ามันไม่จิ้มหนึ่งเจ็ดศูนย์หกเจอกันแน่ บางทีอาจจะเป็นแค่การ overlap พี่ วืดแล้วก็ลากขึ้นเลย
อ๋อ
ดึงอ๋อ
อ่า
อืมทำบูได
ลงมาจิ้มแล้วก็ดึงกลับใช่ไหมครับ
ใช่ลงมาจิ้มแล้วก็ดึงกลับ แล้วก็เผลอๆไอ้ชุดนี้ไม่แตะ oversold แต่ไอ้ชุดเนี้ยวัดวับไปนี่แหละฟึดแล้วก็ไปเลยอย่างเงี้ย
ทำบูได
อ่า นึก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 สถานการณ์ออกใช่ไหมนึกภาพออกใช่ไหม เออ
ออก
เนี่ยมันจะมา
ลากไส้เหมือนเดิม
อ่าลากไส้ปั๊บแล้วก็ไป ซึ่งรวมรวมในการรวมในการลงของชุดเนี้ยยัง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 ลงได้ต่อไอยพี่ผมผมว่าคนคนถ้าเล่นถ้าเล่น
อ่ะ
time frame ใหญ่นะผมผมรู้สึกว่าผมเริ่มจะ adapt ตัวเองได้แล้วพี่ เริ่มจะอะไรนะ เริ่ม เริ่มจะมองถึงการถือถือในระดับที่มากกว่า มากกว่าระดับชั่วโมงคือ มองมองรอบมองรอบ overbought
ถือถือกำไรได้เยอะขึ้นไงอาจารย์
<laughs> มัน
แล้วลูกศิษย์จะได้กล้าตาม
เออมองมอง
โอ้โห อาจารย์น่ะน่าจะคิดได้ตั้งนานแล้ว
เออไม่ไม่ใช่คือมันติดนิสัยพี่จริงๆผมผมอะเป็นคนนั่นโคตรโคตรติดนิสัยเลยคือ
เออ
ที เฟกทีเฟกจริง
อาจารย์ก็เหลือไว้บ้างดี
อืมคือ ที เฟก ทีเฟกนะวันนี้นะจริงๆนะเผลอๆถ้าถ้าเป็นแต่ก่อนนะวันเนี้ยถ้าหลุดถ้าหลุดหลุดหนึ่งเจ็ดอะไรนะเก้า หลุด low อ่ะหลุด low ซ้ายซ้ายมืออ่ะ
เก้าหกสองอืม
ผมบล็อกนะ ผมบล็อกนะ แต่ก่อนนะ ผมบล็อกนะ แต่ตอนเนี้ย ผมเห็นแล้วแหละว่ามันเป็นชุดอาจจะเป็นชุดปลายคลื่นพร้อมที่จะดีด rebound หนึ่งรอบ ก็เลยก็เลยลองตั้งตั้งใจถือแหละ แล้วก็ปุ๊บอ่ะโอเคได้ไม้สองมา ก็ตอนนี้ตอนนี้ทุนเฉลี่ยของของ SET ห้าสิบ Futures ของผมนี้อยู่ที่ เก้าหกศูนย์จุดแปด
อืม
เก้าอ่าเก้าหกศูนย์ เก้าหกศูนย์จุดแปด อ่า
อืม that's okay
อ่าก็โอเคแล้วผมได้กำไร ผมยังได้กำไรมาสองจุด แต่ผมก็ปิดปิด ปิดอะไรนะ ปิดปิดทำกำไรไอ้ไม้ล่างไปก่อนเหลือก็ก็คือยังเหลือยังเหลืออยู่สิบคอนก็เลย
อืม
อ่ามองมองไปทำกำไรวันพรุ่งนี้ ซึ่งถ้ามันลงมาต่อก็เดี๋ยวค่อยค่อย ค่อยดูการแก้เกม ค่อยแก้เกมอีกทีหนึ่งแต่แต่ทองคำทองคำณตอนนี้ก็คือถ้าถ้ามองในมุมของสี่ชั่วโมงเดี๋ยวให้ดูว่าเฮ้ยไอ้ลงไอ้ลง cycle นี้ของสี่ชั่วโมงเนี่ย อ่ะดูตรงนี้ มุมมองมุมมองเมื่อวานมุมมองเมื่อวานที่ที่คุยกันก็คือมองว่าอะไรฮะ มองว่าเอ้ยไอ้ตรงนี้ลงมาเป็น
อืม
A B C D ใช่ไหม D แล้วก็ไอ้ตรงไอ้ตรงเนี้ยทั้งก้อนนี่คือ
ใช่
คือ E อ่าเพื่อให้จบ
E อืม
leading diag ของหนึ่ง แต่อ่าแต่ตอนตอนเนี้ยทรงคลื่นมันเอ้ย
ค่ะ
เริ่มจะ เริ่มจะ เริ่มจะไม่ใช่ อาจจะเป็นอาจจะเป็นแบบนี้เลยเป็น
เป็นนอน
non ใช่พี่ A B C X อ่าแล้วก็ชุดนี้อาจจะเป็น A rebound B ชุดเนี้ยคือขา C นะอาจจะเล่นท่านี้แล้วอาจจะเล่นอาจจะเล่นอาจจะเล่นทรงนี้แล้ว
อืม
แล้วก็
อืม
หนึ่ง cycle cycle ตรงนี้ของของ correction นะ ดูดูชุด correction ถ้าเทียบขาก็คือหนึ่งสองสามอย่างนี้นะ เนี่ยหนึ่งสองสามอย่างนี้นะ แล้วก็หนึ่งสองสามอ่าโอเค แต่แต่ cycle degree มันเริ่มจะอะไรฮะ เริ่มจะแคบลง อันนี้หนา
ใช่
นะเริ่มจะแคบลง เริ่มจะแคบลง
แคบลงแคบลง
อ่าให้รู้ให้รู้ว่า เอ๊ะ ตรงเนี้ย อาจจะ อาจจะแคบ อาจจะแคบ อาจจะแคบลงอ่ะ ง่ายๆ อาจจะแคบลง
อืม
แล้วก็ผมมองถึงการหลุด low นะ ผมมองถึงการหลุด low แล้วก็ให้รู้ไว้เลยว่าพี่ ผมว่าแม่งมีดีดแรงๆหนึ่งเที่ยวของ ของอาจจะเป็น bullish อาจจะเป็นชุดของ bullish divergence คืนนี้
อืม อืม
เอ่อ
อาจารย์แล้วเป้าเนี้ยมันลงไปถึงที่เท่าไหร่
ผมผมมองหนึ่งเจ็ดหนึ่งแปดก่อน มองหนึ่งเจ็ดหนึ่งแปดก่อน ถ้าหนึ่งเจ็ดหนึ่ง
ไม่ไม่ถ้าเกิดวัดจากตรงเนี้ย
วัดวัดจากตรงนี้
อันนี้มันถ้าเกิดมันนอนชุดสองแล้วไม่ใช่เหรอ
ใช่ใช่ มันเป็นขา C ของนอนชุดที่สองแล้ว
เออ
อ่า เป็นขา C ของนอนชุดที่สอง แล้วก็ ถ้าพี่ดูดูในรอบของรอบของรอบของ Sto นะ รอบของ Sto คือตรงนี้ นี่คือมันลงมันลงมาจิ้ม low นะ นี่มันลงมาจิ้ม low แล้วก็วันนี้มันก็ rebound ขึ้น แต่ว่าถ้าวันนี้มันยังมันลงมาแล้วก็ตบหลุด low นะ ไอเนี้ยมันจะไม่หลุดนะ ไอชุดเนี้ย Sto ชุดนี้มันจะไม่หลุด low ไอไอไซก็จะไม่หลุด low เหมือนกัน มันจะแค่มันจะแค่ตรงเนี้ยแล้วก็ตวัดขึ้นแล้วเล่นตวัดขึ้นแล้ว อ่า จริงๆจริงๆชุดชุดเนี้ยของ ของของรอบ อาร์ เอส ไอ นะ มันแตะปั๊บ คือรอบรอบรอบไหนที่มันแตะแตะครั้งแรกอ่ะเนี่ยเนี่ยอ่าเนี่ยแตะครั้งแรกปุ๊บมันจะต้องดีดสู้ของ I O อะไรนะ Sto Overbought ก่อนรอบหนึ่ง
อืม
เออแต่คือการดีดสู้เห็นไหมพี่พี่ดูการดีดสู้ของมันเห็นไหมไม่มีแรง ไม่มีแรงไอชุดนี้ก็เหมือนกันลองวัดดูนะ
อืม
ว่ารอบแต่ละรอบที่มันดีด rebound สู้นะ ของรอบรอบ Sto Overbought อ่ะเอ้ยมันดีดไม่ถึงไม่ถึงห้าสิบประมาณห้าสิบเปอร์เซ็นต์
อืม อืม
เนี่ย รอบนี้ประมาณห้าสิบเนี่ย ประมาณห้าสิบเปอร์เซ็นต์รอบนี้
อืม
รอบนี้ก็ อ่า รอบนี้มาถึงหกสิบเอ็ดจุดแปดหน่อยหน่อยนิดนิดๆรอบนี้
อืม
เนี่ย
มันนี้ไปกันใหญ่เลยนะ
เออ
ห้าสิบเปอร์เซ็นต์
อันนี้นี่ตรงตรงนี้นะ ตรงนี้ ตรงนี้ขอตรงนี้ก้อนนี้ เนี่ยห้าสิบเปอร์เซ็นต์ยังไม่ถึงเลย เนี่ย ตรงนี้ เผลอๆนะ cycle ตรงนี้อาจจะเป็น cycle เดียวกัน เนี่ย ก้อนนี้ทั้งก้อนเนี่ยอาจจะเป็น cycle เดียวกัน อ่า เนี่ยอาจจะเป็น A B C A B C อ่า X แล้วก็นี่ทั้งก้อนนี่อาจจะเป็นแค่ A ของนอนชุดที่สอง
อืม
อ่า แล้วก็เนี่ยอาจจะเป็น sideway sideway เพื่อทำ B
ทำบี
อ่า แล้วก็ลง C
อืม
ทีนี้แหละไอ้ B ตรงนี้แหละ เราต้องมาเช็คแหละว่า เอ้ย มันจะ rebound ได้แค่ไหน ซึ่งทรงทรงเนี้ยทรงเนี้ยมันยังสามารถที่จะลงเป็น
อืม
leading diagonal ได้ ถูกไหม เพราะมันเป็นต้นคลื่นต้นคลื่นของนอนชุดที่สอง
ค่ะ ถูก อืม
อ่า ก็คืออาจจะเป็น A B C D แล้วก็เนี่ยลงมา E แบบนี้ อ่า แล้วก็ค่อยดีด rebound เออเนี่ย
อืม เป็น E เท่านั้น
อ่า เนี่ย แล้วก็ C เนี่ย A B C X ประมาณนี้
แล้ว C ก็ต้องไม่ทำโลดิ
อ่า อาจอาจ
ถ้าเป็น leading อ่ะ
อาจจะอาจจะพี่ ก็คือปุ๊บ ถ้าถ้าชุดนี้มันไม่ทำ low ถ้า C C ตรงเนี้ยมันไม่ทำ low พี่ต้องดูตรงนี้ก่อน ว่า B เนี่ย retest เท่าไหร่ ถ้า B retest ไม่ถึง หกสิบเอ็ดจุดแปด พี่มองเป็น zigzag
อื
A
ม
A of zigzag C มี new low ได้
โอเค
อ่า เนี่ย ให้ให้ให้มองตรงนี้ เพราะงั้นถ้าถ้าเมื่อไหร่ที่เงื่อนไขของมัน B เนี่ย retest เกิน หกสิบเอ็ดจุดแปด แสดงว่าให้รู้ไว้เลยว่า เฮ้ย มีสิทธิ์ที่มันจะจบตรงนี้แล้ว อ่า
ค่ะ
อ่า get ไหม พอพอ
เก็ต
พอได้ พอได้ไอเดียนะพอได้ไอเดียนะ
เพราะฉะนั้น B สำคัญ
ใช่ เนี่ย ไอ้ขาที่มันจะดีด rebound รอบนี้แหละสำคัญ
อืม
อ่า ดังนั้นเป้าให้ให้ให้มองเป้า เป้า เป้าขาลงของชุดนี้ก่อน เป้าขาลงของชุดนี้
อืม
ให้มอง Sto รอบรอบของ Sto over oversold ของของชุดนี้แหละ อ่า แล้วก็อีกอีกอีก scenario หนึ่งที่มองที่มองกันเมื่อคืนคืออะไรฮะ จบตรงนี้แล้ว
อืม
ถูกไหม จบตรงนี้แล้ว
อืม
และชุดนี้เป็นการ
อืม
และชุดนี้เป็นอะไรฮะ ชุดนี้เป็นการดีด
Retest
ดีดปุ๊บดีดแล้วก็ retest ลงมาแนว
อืม
หกสิบเอ็ดจุดแปด
อืม
ถึงถึง แปดสิบเปอร์เซ็นต์อ่า ถึง แปดสิบเปอร์เซ็นต์เพื่ออะไร
อืม เพื่อไปต่อ
เพื่อเพื่อไปต่อ แล้วชุดนี้ก็ต้องมันจะไม่จิ้ม
อืม
oversold มันจะฟืดแล้วก็มันก็จะไปนี้ อ่า เพื่อทำอะไรฮะ เพื่อทำ bear div จิ้มตรงนี้ ตึ๊ก เนี่ย แล้วก็เป็น bear div และนี่ก็ทำ overbought ขึ้นอย่างนี้ อ่า แล้วชุดนี้ก็จะเป็นหัวขาขึ้นของชุดนี้ ปึ้ง
อืม
short ตรงที่ ร้อยหกสิบเอ็ดจุดแปด ทรงนี้ เพื่อเล่นหน้าลง
อืม
และ pattern ของมันมันจะเป็นยังไง
อืม
มันจะเป็นอย่างนี้ ฟึด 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 ปั้งตรงนี้ แล้วก็ย่ออย่างนี้ ปึ๊ก ไม่มี new low เก็บ
อืมยกโล
ยก low แล้วก็ buy ขึ้นไป
เรื่อยๆ
เออเนี่ย
อืม
นี่อาจารย์พี่ไปตั้งรอ short อ่ะหนึ่งเจ็ดสามเจ็ดกับหนึ่งเจ็ดสี่ศูนย์มันไม่มา
หนึ่งเจ็ดสามเจ็ด โอ้ยนิดเดียวพี่ เสียดาย แต่คือให้มอง ผม ผมอ่ะ ผมอ่ะ แผน แผนที่ ที่คือมองไว้อ่ะ คือผม ผมไม่ได้ ผมไม่ได้ sell ลงมานะ ก็คือผมปิด ผมปิด ที พี buy ที่รับมาตรง หนึ่งเจ็ดสองสอง ก็ปิด ปิดตรงนี้แหละ ใกล้ๆ หนึ่งเจ็ด หนึ่งเจ็ดสามสาม ประมาณ สิบสิบ
โอ้โห
อืม
สิบสิบเอ็ด
ทำไมงวดนี้ถือได้นาน
ผมอะตั้งใจถือยาวเลยพี่ ผมโคตรตั้งใจถือยาวเลยไม้เนี่ย แต่คือพอผมเห็น overbought ไม่ผ่าน high นะ เออ ผมรู้แล้วแม่งเดี๋ยวมันลงมา
ลากอง
ลาก่อน ลาก่อนเลย ลาก่อน
เดี๋ยวมาว่ากันใหม่
พี่ปิดไปตั้งแต่หนึ่งเจ็ดสองแปดแล้ว
อืม โอ้นั่นเห็นนะยังได้คำใหญ่อยู่นะ หกเหรียญนะ
อือหือไม้ติดเดียวอาจารย์ใจไม่ถึง
เออ <laughs> เออ เฮ้ย ผมเล่น แต่ผมวาง ผมวาง pending buy ไว้ ศูนย์จุดห้า หลอตนะพี่ เออ ปกติผมเล่นแค่ ศูนย์จุดสองห้า ใช่ไหม เออ ผมไม้นั้นอ่ะ
อืม
มั่นใจมั่นใจ
เออ มั่นใจ เอ้ย จริงๆ ผม ผมโคตรมั่นใจเลย ไอ้ หนึ่งเจ็ดสองสอง อ่ะ หนึ่งเจ็ดสองหนึ่งอ่ะ
ไอ้หนึ่งเจ็ดสองหนึ่งเลยนะ
เออ หนึ่งเจ็ดสองหนึ่งอ่ะ
เปล่าอาจารย์พี่กลัวพี่กลัวมันถลายลงไปอีกไงเพราะว่ามันยังมีอีกเป้าหนึ่งใช่ไหมที่อาจารย์ให้อ่ะหนึ่งเจ็ดเท่าไหร่นะ
อืม ใช่ หนึ่งเจ็ดหนึ่งเจ็ด นั่นแหละ หนึ่งเจ็ดหนึ่งเจ็ด ตรงนี้แหละ
เออ
สวย
อืม แต่ก็
ใช่อีกต้องหลายเหรียญน่ะ
อ่า คือ คือ คือเมื่อคืนมันลงมา มันลงมาฟื้นชุดนี้ ตอนแรกอะผมก็คิดว่า เอ๊ะ ชุด rebound คือเนี่ย เฮ้ย แม่งสงสัยไม่ถึงเว้ย มาแค่ หนึ่งเจ็ดสองสี่ มั้งที่ลาลาส่งมาเมื่อคืนอะ เออ ตรง หนึ่งเจ็ดสองสี่ แล้วมันก็ดีด rebound ใช่ไหม ดีด rebound เนี่ยมาถึง หนึ่งเจ็ดสามสาม เลยนะ แปดเก้าเหรียญเลยนะ ไอ้รอบ ไอ้รอบดีด rebound เร็วๆอ่ะ ก่อนที่เออ
ใช่ใช่
แล้วก็ต่อ ก่อนที่มันจะตบหลุด low แล้วก็ไปหา หนึ่งเจ็ดสองหนึ่ง ตอนประมาณเที่ยงคืนพอดีมั้ง
โอ้นี่
ช่วงนั้นเออ แต่ผมไม่ ไม่ได้ ไม่ ผมว่าหลับ หลับไปตั้งแต่สี่ทุ่มแล้วพี่ สี่ทุ่มผมก็ไม่ ไม่ ไม่ ไม่ดูอ่านลง อ่านลง อ่านไลน์อะไร ผมไม่อ่านแล้ว เออ
เนี่ยอาจารย์บางทีนะจะจะใส่คำใหญ่หน่อยนะบางทีเจอไอ้สองแนวนี่บางทีก็มันละล้าละลังแล้วเอ๊ะตกลง
อืม
มันจะแนวไหนสุดจริงนะ
คือพี่ อันนี้ อันนี้เป็นข้อ ข้อสังเกตนะ อันนี้เป็นข้อสังเกต เวลาข่าว
ครับ
เวลาข่าวออกเนี่ย มันจะเล่นหลัง มันจะเล่น คือ มันจะเล่นต่อเนื่องจากข่าวอะ ประมาณชั่วโมง ประมาณชั่วโมงหนึ่ง คือสมมติว่าถ้าข่าวออกสามทุ่มใช่ไหม มันจะเล่นยันสี่
อ่า
มันจะเล่นยันสี่ทุ่มแหละ พอหลังสี่ทุ่มปุ๊บก็คือเข้าสู่สภาวะปกติแล้ว
ใช่ประมาณนั้นแหละจะสี่ทุ่มถึงสี่ทุ่มครึ่งเสร็จแล้วมันก็จะเหนื่อยเหนื่อยแล้ว
อืม เหนื่อยเหนื่อยงองแงงงองแงง
เออ
งองแงงงองแงงของมัน อ่า แล้วมันก็จะ
พักกินข้าว
อาจารย์หนึ่งเจ็ดสองห้าแล้วเนี่ย
อืม นั่นแหละพี่ เดี๋ยวรอ รอเล่นหน้าบายดีกว่า น่า น่าจะ น่าจะ room ในการเล่นน่าจะสูง น่าจะเยอะกว่า
อืม
หน้า buy
อาจารย์คิดว่ามันจะไม่ทำ new low แล้วใช่ไหม
ผมคิดว่าไม่ทำ
อืม
new low พี่ ใจใจใจผมนะ ใจผมอะคิดว่ามันเล่นท่านี้แหละ ท่านี้ first แล้วก็ไปไปทำ new high ตรงนี้ เออแล้วก็ค่อยลงมาย่อทำ pattern ตัว M อย่างนี้ แล้วก็ชุดนี้ยิงยิง speed line ลงมาอย่างนี้เนี่ยมันจะเล่นตรงเนี้ยปั้งแล้วก็แล้วก็ดีด
อืม
เป็น cycle ใหม่
อืม
เอ่อประมาณประมาณประมาณนี้แล้วก็
คืออาจารย์มองว่ามันจบแล้ว
ใช่ฮะ คือทำทำไมถึงอ่ะหนึ่งหนึ่ง
แต่มันย่อลึกนะเนี่ย
อันนี้ข้อสังเกตอ่าอันนี้เป็นข้อสังเกตอีก ถามว่าทำไมผมถึงมองว่า มันอาจจะจบแล้วหนึ่งใน time ใน
อืม
time frame ใหญ่อะก็คือถ้าในตามมุมมองของ leading diagonal ก็คือ A B C D E จบแล้ว
อืม
อ่า แต่ในการจบของชุด สี่ ชั่วโมง พอมาย่อยดูใน time frame หนึ่งชั่วโมงเนี่ย เราเริ่มเราเริ่มจะเห็นในชุดของขา
อืม
E ของของชุดเนี้ย มันมีมันมีอะไรฮะ
อืม
นี่ มันมี divergence ตรงนี้ มันมี divergence ตรงนี้
ใช่
มันมีอ่า
Hidden Blue ด้วย
มันมี เนี่ย มันมี divergence เนี่ย แล้วก็ไอไอชุดเนี้ยไอชุดนี้
อุ้ย
ไอชุดนี้ก็ divergence นะ เนี่ยเนี่ยไม่ไม่ใช่อ่ายังไม่ใช่ hidden blue พี่
ไม่ใช่ Hidden Blue ดิเออ
เป็นเป็น blue เป็น blue di เป็น blue di
Blue Blue ไดดิ
ไม่อาจารย์แต่มัน
อ่า
divergence มันมันเด้งขึ้นไปแล้วไง
อ่า คือถ้าเป็น divergence ที่เด้งขึ้นไปแล้ว ก็จริง แต่ตรงเนี้ยมันยังอยู่แค่ครึ่งครึ่งคือประมาณแนว หกสิบเอ็ดจุดแปด หรือแปดไม่ยังไม่เกิน แปดสิบเปอร์เซ็นต์พี่ ถ้ามันลงมาถึง หกสิบเอ็ดจุดแปด แล้วดีด โอเค ไอเนี้ยมองหา หนึ่งร้อยหกสิบเอ็ดจุดแปด แต่ถ้าชุดนี้ถ้ามันย่อลงมาแนวประมาณ
อืม
แปดสิบเปอร์เซ็นต์ให้มองการขึ้นไปสัก หนึ่งร้อยสามสิบแปดจุดสอง
อืมเป็น
อ่า
วี บี
อ่าปองให้มองเป็น
อืม
week B ซึ่งซึ่งแผนการเทรดของวันนี้ให้มองมอง สิบห้า นาทีนะ ถ้าพี่มอง สิบห้า นาทีนะตอนเนี้ยพี่จะเห็นว่าเอ้ย hidden มันมาว่ะ
มันเป็น hidden blue
ใช่ใช่พี่
อืม
ใช่
hidden มันมาว่ะ แต่คือถามว่าเงื่อนไขเงื่อนไขตรงเนี้ยมันจะจบไปเมื่อไหร่ มันเงื่อนไขของ hidden ชุดนี้มันจะจบตรงนี้ หลุด หนึ่งเจ็ดสองหนึ่ง
อืมมันกำลังมาแล้วนะอาจารย์มันหนึ่งเจ็ดสองสี่
ใช่ หลุดมา
อ่า ใช่
สองสี่แล้วเนี่ย
ใช่
เออ
ใช่เนี่ยมันเป็นคือ อ่าถามถามว่าเฮ้ยมันน่ามันน่า bet ไหมเพราะอะไร bet ตรงนี้ปั๊บเนี่ย stop loss เราแค่นี้
อืม
เออแต่ room ในการเล่น room ในการเล่นเออ
สามเหรียญ
room ในการเล่นคือเท่าไหร่นี่ นี่ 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 เออ room ในการเล่น room ในการเล่นคือ อ่าถ้าพี่เอาตรงนี้ room ในการเล่นคือตรงเนี้ยสิบเหรียญ ตรงเนี้ยสิบห้าเหรียญ กับการ stop loss ตรงเนี้ยสามเหรียญอ่ะ
อืม
เห็นไหม
คุ้มคุ้ม
เออ คุ้ม คือหนึ่งคือหนึ่งต่อสามกับหนึ่งต่อห้า
อืมก็มาที่เดิมนะเนี่ย
อ่า เออแล้วก็ให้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 ลองให้ลองมองมองมองโซนนี้แหละ
ไม่เลย
ผมว่าเอ้ยน่าจะมีมองลองมองซ้ายมือดิว่ามันมีมีอะไรอยู่ไหม อ่าในดูของ time frame หนึ่งชั่วโมงนี้อ่ะไปดูไปดูซ้ายมือดิ
ข้างซ้ายข้างซ้าย
อ่าว่าว่าก้อนนี้มีอะไรเห็นไหม เอ้ยซ้ายมือมันมีไงเนี่ย ก้อนนี้
อืม
เนี่ย ก้อนนี้ ลองดู ลองดู
อืม
ลองดู ลองดู พี โอ ซี ก้อนนี้ดิ อ่ะ
อะไรอ่ะ
อืมคัตเตอร์กันพอดี
อ่า เนี่ย ประมาณนั้น ประมาณนั้น เนี่ย อยู่ในโซนนี้แหละ เนี่ย แล้วก็ถ้าเรามอง มอง มองจากชุด ชุด ชุด low อ่ะ ชุด low ของชุดนี้ เนี่ย เนี่ย อาจจะได้ อาจจะได้ตรงนี้ เห็นไหม
สองหนึ่ง
เออ หนึ่งเจ็ดสองหนึ่ง ประมาณ หนึ่งเจ็ดสองหนึ่ง สวย สวย ผมก็เลยมองว่าชุดนี้ความเสี่ยง ความเสี่ยงมัน เอ่อ ความเสี่ยง ความเสี่ยงคือ ถือ ถือว่า ถือว่าตื้น ความเสี่ยง ความเสี่ยงต่ำอ่ะ
อืม
อือฮึ อ่า ก
ต้องร็อแท่งกับตัวสิบห้านาทีไหมจาน
ใช่ อยาก อยากให้ อยากให้มองอย่างน้อยแท่งกลับตัวของ สิบห้า นาที จริงๆให้เล่น play safe มันปลอด ปลอดภัยกว่าพี่ คือ อ่ะ หนึ่ง ตรงนี้นะ ของ สิบห้า นาที พี่เห็นสัญญาณจากตรงนี้ หนึ่ง ปุ๊บ เล่น เล่นอย่างงี้ ปั้ง เห็นไหม oversold นะ oversold ปั้ง
อืม
overbought overbought ไม่ผ่าน high ปุ๊บ ตบมาหลุด low หลุด low คืออะไรฮะ ทำ ทำทำ
อืม
ทำ
ทำ hidden blue
อ่า ทำ hidden ทำ hidden bull แต่ทำ แต่ทำ hidden bull ชุดนี้น่าจะเป็นการทำ hidden bull ของ time frame สามสิบ นาที
อืม
อ่า ของ สามสิบ นาที แล้วก็ใน ใน สามสิบ นาทีเนี่ย ไอ้ตรงเนี้ยมันลงมาตรงนี้จริง แต่ว่าตรงเนี้ยมันไม่น่า ไม่น่าจะ ไม่น่าจะ oversold ดูดิใช่ไหม อ่า จริงๆ
แม่นแม่น
เออ เนี่ย
ชุดเดียวกันดิ
ใช่ แสดงว่าไอ้ cycle ตรงเนี้ยมันเป็น cycle เดียวกัน เนี่ย ก้อนเนี้ยเป็น
อืม
cycle เดียวกันของ สามสิบ นาที มันก็เลยปุ๊บจิ้ม เนี่ย เห็นไหม ฟืด เห็นไหม ไม่ถึงแฮะ ไอเนี้ยก็ไม่ถึง เห็นไหม เนี่ย ไม่ถึงปุ๊บ
อืม
แล้วก็ลงมาตรงนี้ ลงมา oversold กลายเป็นอะไรฮะ oversold ยก low
แต่ไม่ได้เป็น Hidden
อ่า
เออแต่ไม่ได้เป็น
Blue
hidden blue
อ่าแต่ไม่เป็น hidden bull ยังไม่เป็น
อืม
hidden bull พี่ อ่ะ ก็
รอบนะ
ถ้า ถ้า ถ้าเราเล่นของ time frame สิบห้า นาทีปุ๊บ เราจะเห็นปุ๊บ oversold overbought ปั้งชุดนี้ว่าลองยิงลงไปดิ ยิงลงไปดิ หนึ่งร้อยหกสิบเอ็ดจุดแปด หรือ หนึ่งร้อยสามสิบแปดจุดสอง เพราะอะไรฮะ เพราะการดีด rebound ชุดเนี้ย มันดีดเกือบถึง high ตรงนี้ ถ้ามองชุดนี้
ใช่
ถ้ามองชุดนี้เป็นการเก็บของแบบ flat ไอชุดไอชุดลงข้างล่างเนี่ยอาจจะเป็นการลงมาเป็นแค่
อืม
แค่ร้อย ร้อยสามสิบแปดจุดสอง อ่าถูกไหม
ค่ะ
อ่า ลงกลางนี้ของ
ถูก
time frame สิบห้า นาที อ่า พอเวลาพี่เชื่อม time frame ได้อะ พี่จะรู้สึกว่า เอ้ย แม่งโคตรกระจอกเลย
อืม
อืม
ไปว่ามันเนี่ยเดี๋ยวมันจัดเต็ม
โอ้ คุณ
โอ้
มาวันนี้
เล่นกันเพลินๆนี่
เราหรือเขาอาจารย์ เราหรือ
ฮา
มันจะ
เขา
พาร์คเลยอาจารย์
บอกคุณลุงชอบ
อาจารย์
ปุ๊บปุ๊บเดี๋ยวเจ้า
ไอ้กระจอกเนี่ยคือเรากระจอก
หักคอหน้าอาจารย์
เออ
ไอ้คนกระจอกน่ะคือเราไม่ใช่เจ้า
เออ
ดูซิร้อยสามสิบแปดจุดสองเท่าไหร่
อ่า
เดี๋ยวก็นิ้วกุดมือด้วนอีก
เออ
ประจำ
เออนี่ เนี่ยร้อยสามสิบแปดจุดสองก็คือ
ถึงแล้วฮะ
สาม
หนึ่งเจ็ดสองสามตรงนี้ อ่า
ร้อยหกสิบเอ็ดจุดแปดล่ะ
อ่าร้อยหกสิบจุดแปดก็คือก็คือเป็นก็คือจะเป็นทรงอะไร
อ้าวเท่าเดิม
ที่เดิมเลยไงล่ะ
ฮะ เป็นที่เดิม
จะถึงแล้วนะอาจารย์สองสามเนี่ย
เนี่ย เนี่ยก็จะ
อืม
ถ้ามาถ้ามาถึงตรงนี้ก็จะเป็นทรง double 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 bottom พี่ ก็คือทรงเดิมนี่แหละ
ก็ M ดิเป็น M ดิ
อืม ใช่ เป็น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  pattern ตัว M ตรงนี้แหละปึ๊ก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 อย่างเงี้ย อ่า ถ้าถ้าถ้าตรงนี้มันเล่นอย่างนี้จริงๆนะฟึดฟึดนี่นะ ไอ้ตรงเนี้ยมองมองร้อยหกสิบเอ็ดจุดแปดนั่นแหละ
อืม
อาจจะมีตบ overlap หลุดหลุด
ครับ
low แต่ควรจะม้วนม้วนตัวกลับมาได้ อ่า อาจจะเป็นอาจจะเป็นทรงทรงทรงตรงนี้ได้
อืม
ทรงตรงนี้ได้พี่ อ่า ผมมองผมมองแค่ตรงนี้แหละ
อืม
คือถ้าใครถ้าใครจะจะเล่นหน้า buy ก็คือให้มองใกล้ๆตรงนี้แหละเนี่ย
อืม
หนึ่งเจ็ดสองสามหนึ่งเจ็ดสองหนึ่งเพื่อเพื่อยิง
อืม น่าเล่น
อ่า เพื่อยิงเพื่อยิงชุดเนี้ย แล้วก็อาจจะเป็นหัวขาขึ้นของทรงนี้ ขึ้นข้างบน
นี่
แล้วก็ใน time frame หนึ่งชั่วโมงก็จะเล่นอย่างนี้ฟึดฟึดฟึด
ปื๊ด
อ่า ประมาณนี้ อาจจะไม่มี new high นะ อาจจะไม่มี new high นะเนี่ย ถ้าถ้าตรงนี้มันไม่หลุด
ได้ค่ะ
ถ้าตรงนี้ไม่มีไม่หลุด low อ่า ตรงนี้อาจจะขึ้นแค่นี้ มองหาโซนเท่าไหร่
อืม
มองหาโซนตรงนี้ร้อยหกสิบเอ็ดจุดแปดปั้งขึ้นนี้
อืม
แล้วก็ค่อยยิงค่อยยิง sell ลงมา
อืมถ้าหลุดโลแล้วก็สามเหรียญพอเลิกเนาะ
อ่า อ่าสามถ้าหลุด low ก็คือพี่ไม่ต้องคิดมากเลย พี่ คือให้ให้เป็น automatic พี่ ให้เป็น automatic มือมือเราอะ <laughs> ให้เป็น automatic ว่า
อืม
เฮ้ย เฮ้ย ตรงนี้ต้องยอมนะเว้ย อย่าฝืน เออ
อืมเล่นแค่นี้เอง
ใช่
ต้องการอืมไม่ใช่คือไม่ใช่
ไม่ใช่ไม่ใช่คือ
คือถ้าหลุดหนึ่งเจ็ดหนึ่งแปดนะอาจารย์
ไม่ใช่คือเลิก
แต่ว่ามันเมื่อกี้ที่อาจารย์บอกมันจะมีอีกแนวหนึ่งที่เป็นแนวเด้งก็คือแถวแถวหนึ่งเจ็ดหนึ่งแปดอีก
อ่าฮะ หนึ่งหนึ่งเจ็ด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 หนึ่งแปด
เอ่อโซนโซนนั้นนะครับ
อ่า ประมาณ ก็คือถ้าจะเอาโซนนี้ปุ๊บถ้ามาหนึ่งเจ็ดหนึ่งเจ็ดหนึ่ง
อืม
ต้องเอ็มเอ็มเผื่อ
เจ็ดหนึ่งแปดใช่ ต้อง เอ็ม เอ็ม เผื่อพี่ เอ็ม เอ็ม
อืม
งั้นหลุดหนึ่งเจ็ดหนึ่งแปดแล้วกัน
เผื่อไว้ อือฮึ เพราะว่าถ้าหลุดหนึ่งเจ็ด
อาจารย์
ถ้าถ้าหลุดหนึ่งเจ็ดหนึ่งแปดปุ๊บโซนโซนข้างล่างสุดทางของเขาคือเท่าไหร่ หนึ่งเจ็ด
อืม
หนึ่งเจ็ดศูนย์เจ็ดนะ
ศูนย์เจ็ดเออหนึ่งเจ็ดศูนย์เจ็ดให้ให้จำตัวเลขไว้ด้วย
ต้องเลิกหนึ่งเจ็ดหนึ่งแปด
หนึ่งเจ็ดศูนย์เจ็ดอืม
อาจารย์ครับรบกวนดู
ครับ
ดี เอ็กซ์ วาย ให้หน่อยครับ
ดีอ่ะแผนแผนแผนทองคำก็ประประมาณนี้พี่ ประมาณนี้ประมาณนี้
อืม
คือคือจะ
มันมา
คือจะมองจะมองว่าตอนตอนนี้นะคือคือทองคำจะมองตอนนี้ว่าเอ้ยเราจะเราจะ short เราจะ short เนี่ย ผมผมว่า
อืม
room ในการลงของชุดเนี้ยมันมันมัน มันเริ่มจะน้อยเออ
มันตื้อแล้ว
มันเริ่มจะน้อย
มันน้อยแล้ว
เริ่มจะน้อย
อืม
ก็
ดัก
เล่นรอดักรอดักเล่นรอดักเล่นไปเพื่อเล่นรอบ rebound ดีกว่า อ่า แล้วก็จะอาจจะเป็นการถ้าตรงนี้มันไม่หลุด
ครับ
low จริงๆ เล่นเล่นแค่นี้ก็คือ ก็อาจจะเล่นเนี่ยทรงทรงอย่างนี้ขึ้นไป อ่าแล้วทรงอย่างนี้ขึ้นไปปุ๊บผมก็มองมองว่าเอ๊ะแล้วเป้าการทำกำไรมันอยู่ตรงไหนอ่ะเป้าการทำกำไรอาจจะประมาณนี้
อืม
สมมติว่ามาถึงหนึ่งเจ็ดสองสามนะ
อืม
เนี่ย
อืม
ก็มอง มองแค่ตรงนี้ก็พอร้อยสามสิบแปดจุดสองก็คือตรงนี้แหละเนี่ยหนึ่งเจ็ดสามแปด
อืม
ประมาณสิบห้าเหรียญพี่เนี่ยจากชุดนี้ขึ้นไปประมาณสิบห้าเหรียญ อ่า ประมาณสิบห้าเหรียญ
เมื่อเช้าไปไม่ถึง
ก็ก็เลย
มันมาแล้วเนี่ยหนึ่งเจ็ดสองสาม
อ่า อ่ะแผนแผนประมาณนี้แผนประมาณนี้